เกลนอกใจสามีมาถึงครั้งที่สามเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหนูก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วแต่ทำไมเขาถึงไม่เหมือนเดิมอะ
อุ๊ย <chuckles> นั่นไงคะที่พี่อ้อยบอกว่าเกลกำลังเอาแต่ใจตัวเองไง Club Friday
เรื่องเสียใจที่บอกใครไม่ได้
หนูแต่งงานกับสามีจริงๆกันมาน่าจะประมาณสิบเอ็ดปีแล้วมีลูกด้วยกันก็ประมาณสามคนหนูก็จะทำผิดซ้ำๆด้วยการที่ว่าแอบไปคุยกับคนอื่นเขาก็ให้อภัยสองครั้งก็แล้วเขาก็ให้อภัยจนมาถึงรอบที่สามหนูก็สัญญากับเขาว่าเราจะไม่ทำอีกหลังจากนี้คือจะไม่มีเรื่องแบบนี้อีกอะค่ะ
เกลนอกใจสามีมาถึงครั้งที่สามเลยเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แปลว่าหนูไม่รักเขาเหรอ
หนู เออหนูคิดอะไรอยู่ตอนที่หนูอยากคุยกับคนอื่น
เออ
คือด้วยความที่ว่านิสัยเขาอาจจะเป็นคนที่แบบเฉยๆอะค่ะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยใส่ใจแล้วก็ไม่ค่อยถามเรื่องในชีวิตประจำวันอะไร
เหมือนเขาไม่ค่อยคุยกับเรา เราก็เลยต้องไปคุยกับคนอื่นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะประมาณนั้นเหมือนเขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากทุกครั้งที่เวลาจะคุยกันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะคือจะจบโดยที่ไม่รู้เรื่องอะค่ะ
อุ๊ย แต่ สิบเอ็ด ปีเลยนะ
อืม
เขาเป็นแบบนี้ตั้งแต่ต้นหรือเปล่า
เขาก็ ไม่ค่ะไม่คือแรกๆค่ะครั้งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็คือยังให้อภัยทุกอย่างก็คือเหมือนเดิมจนมาครั้งที่สามที่มีการสัญญากันไว้ว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วก็หลังจากครั้งนั้นมาค่ะทุกอย่างมันก็เริ่มเปลี่ยนไปเลย
อ้าว ก็แน่นอนแหละน้องคะ น้องไปทำร้ายจิตใจเขาอะ
อืม คืออย่างนี้ค่ะเกล เวลาปกติที่เราพูดกันถึงเรื่องว่าเรามีปัญหากับสามีเนอะก็เคยแนะนำกันไว้ว่าเราต้องไปแก้ปัญหาที่สามีอ่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่แก้ปัญหาในการเพิ่มคนอื่นเข้ามา
อืม
โอเค พอพอทำแล้วสามีจับได้ ในเวลาที่เขาจับได้อะค่ะ เราพูดกับเขาไหมคะว่าปัญหามันคืออะไรที่ทำให้เราเป็นแบบนี้
ก็พูดนะคะ
เอางี้ในในตัวของเกลเองจริงๆอ่ะเกลยังรักสามีอยู่ไหมคะ
หนูเพิ่งจะมารู้ตัวว่ารักเขามากก็ตอนช่วงเนี้ยค่ะหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะเขากลับไปคุยกับแฟนเก่าเขา
คือหลังจากที่หนูทำครั้งที่สามแล้วเขาก็ไม่ให้อภัยแล้วเขากลับไปคุยกับแฟนเก่า
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
เห็นไหมเธอทำได้ฉันก็ทำได้
อ่า
สงสารหัวใจลูกอะ แล้วลูกสาม
อืม
คนอยู่กันยัง ยังไงอะคะ ยังอยู่ในบ้านเราอยู่หรือเปล่าเอ่ย
ยังอยู่ด้วยกันค่ะ
คือพี่รู้ว่าทุกคู่มีปัญหาแหละ มากบ้างน้อยบ้าง แต่บังเอิญวิธีการแก้ปัญหาของหนูคือการคุยกับคนอื่นน่ะ ซึ่งถ้าเทียบน้ำหนักกันจริงๆนะ คนหนึ่งไม่ใส่ใจกับอีกคนนอกใจ มองยังไงคนนอกใจก็รุนแรงกว่า เพราะหนูไม่ใช่แค่ทรยศหัวใจสามีนะ แต่หนูทรยศหัวใจลูกด้วย ถูกไหมคะ เพราะว่าลูกๆคงไม่มีความสุขมั้งที่แม่ไปคุยคุยกับผู้ชายคนอื่นพี่เลยอยากรู้จริงๆว่าเมื่อกี้ที่พี่ฉอดถามค่ะว่าหนูยังรักสามีอยู่ไหมอะ
อืม
เพราะว่าการนอกใจมันมักจะเกิดจากการที่เราใส่ใจความรู้สึกของคนที่อยู่ข้างๆน้อยลงแล้วอะ
คือถ้าเรารักเราจะไม่อยากทำอะไรแบบนี้
ใช่
เพราะเรารู้ว่าเขาจะต้องเสียใจ แล้วบรรดาคนที่หนูไปคุยด้วยเป็นใครบ้างอะคะเกลหมายถึงว่าไปรู้จักกันได้ยังไงหรืออะไรเงี้ย
เป็นแฟนเก่าเราที่เราเคยคุยด้วยอะค่ะ
อืม เป็นเหล่าบรรดาแฟนเก่า
อ๋อ มิน่าล่ะเขาถึงได้กลับไปคุยกับแฟนเก่าเขาบ้าง
โอ้โห มันเหมือนกันเด๊ะเลย
เออ ค่ะ แล้วมาถึงตอนนี้แล้วเป็นยังไงคะสถานการณ์
คือตอนนี้เขาก็น่าจะเลิกคุยกับแฟนเก่าเขาไปแล้ว แล้วส่วนตัวหนูเองหนูก็ไม่ได้มีใคร ก็พยายามที่จะทำให้มันดีที่มาความรู้สึกก็คือไม่อยากกลับไปทำเหมือนเดิม
ค่ะ
แต่พี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันทันหรือเปล่าเนาะ
เราคิดว่าเขาจะผูกขาดการให้อภัยแต่น้องอย่าลืมนะคะ
<chuckles>
การที่น้องกลับมาแล้วน้องรู้สึกว่าก็นอกใจแล้วก็กลับมาไงคะ แต่คนที่ก่อนหน้านี้เขาซื่อสัตย์กับเรามาตลอดอะ การทำลายความไว้วางใจแค่ครั้งเดียวอะ มันเรียกคืนกลับมายากมากเลยอะค่ะ แต่ทั้งหมดวันนี้ถ้าจะเริ่มต้นกันใหม่ น้องต้องเอาอดีตเป็นแค่บทเรียนก่อนนะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะคิดซ้ำเติมทั้งตัวเอง แล้วก็คิดย้อนไปย้อนมาว่าก็นี่ไงฉันกลับมาเลือกเธอแล้วเธอยังไปคุยกับแฟนเก่าอีก เราต้องเคลียร์พื้นที่แล้วลุยเดินหน้าต่อไปปัจจุบันและอนาคตสร้างสิ่งดีๆชดเชยอดีตแย่ๆของเราทั้งคู่
คือพี่ก็ไม่รู้นะว่าวันนี้มันจะทันหรือเปล่านะคะ หลายๆคนมักจะเป็นอย่างนี้แหละ คนเรามีค่าที่สุดตอนหลุดมือเนี่ยนะ
อืม
ก็ไม่รู้มันก็จะหลุดไปเลยหรือว่าเขาแค่ประท้วงเฉยๆ แต่ในที่สุดแล้วอะค่ะวันนี้สิ่งที่เกลทำได้อย่างเดียวคือต้องเป็นภรรยาและเป็นคุณแม่ให้ดีที่สุดก่อนนะ หยุด
ค่ะ
ในสิ่งที่เคยทำไป ซึ่งเราก็รู้เราไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไม่เห็นได้ผลอะไรเลยใช่ปะ คุยกับคนอื่นก็แค่ได้ชั่วครั้งชั่วคราว สุดท้ายมันก็วนกลับมาที่เดิม มันเราแก้ปัญหาไม่ถูกที่
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเกลเอาแต่ใจตัวเองไม่ได้ เช่น ทำไมเขาต้องเฉยชากับหนูขนาดนี้ด้วยอะคะ คิดแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าเราเองเป็นต้นเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาต้องกลับมาเฉยชาแบบนี้ด้วย
อันนี้มันเป็นปัญหาใหญ่ที่หนูรู้สึกว่าเขาไม่เหมือนเดิม หนูก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมแล้ว แต่ทำไมเขาถึงไม่เหมือนเดิมอะ
อุ๊ย <chuckles> นั่นไงคะที่พี่อ้อยบอกว่าเกลกำลังเอาแต่ใจตัวเองไง
ตอนนี้
ความรู้สึกคนเรามันไม่เหมือนกันเกล อย่างที่บอกเอาสมมติว่าเอาเราเป็นผู้ชายคนหนึ่งอะเนาะ แล้วถูกเมียทรยศไปคุยกับคนอื่นสามครั้งเงี้ย แล้วก็เอาก็หนูก็กลับมาแล้วไงคะ ก็ทำไมเขาไม่ปกติกับหนูล่ะเฮ้ยไม่ได้สิ
ค่ะ
ความเจ็บในใจของคนเรานะคะ เกลมันวัดไม่ได้ว่าใครมากกว่าใคร
ค่ะ
สามครั้งนะเกลมันไม่ใช่ครั้งเดียวนะ สามครั้งนี่มันคือความตั้งใจอะ ถ้าครั้งหนึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องของความผิดพลาด เผลอไผลหรืออะไรก็ได้ แต่สามครั้งแปลว่าเกลตั้งใจ แล้วพอวันนี้เราจะมาเอาแต่ใจตัวเองว่าก็ฉันกลับมาแล้วไง เธอก็ต้องกลับมาสิ ไม่ได้ค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาเจ็บปวดไปแค่ไหนแล้ว
อืม
พี่คิดว่าเขาอาจจะไม่กลับมาเลยด้วยซ้ำก็ได้นะ
คือพี่ไม่ได้บอกว่าเกลโทรเข้ามาแล้วพี่บอกว่าเกลผิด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 อย่างเดียว พี่ก็รู้ว่าที่สามีนอกใจไปคุยกับคนเก่าเขาก็มีส่วนผิด แต่บังเอิญพี่จะเล่าให้น้องฟังว่าการทำหัวใจเขาพังมาสามรอบ น้องจะต้องการความเหมือนเดิมเป็นไปไม่ได้ มันเหมือนเชือกขาดอะค่ะ แล้วน้องบอกว่าเนี่ยหนูกำลังผูกปมอยู่ จะได้ต่อได้ต่อไป ลูดยังไงก็รู้สึกได้ว่ามันมีปม ความสัมพันธ์ของคนเป็นแบบนี้จริงๆ พี่ก็เข้าใจหนูว่าหนูก็พยายามทำให้มันดีที่สุดแล้ว แต่หนูก็อย่าลืมว่าเราต้องมองมุมหัวใจเขาเหมือนกันว่าเขาก็ถูกทำร้ายมาสามครั้งนะ
ค่ะ
เอ้ยเนี่ยบอกแล้วว่าความรักเวลาที่มันผิดพลาดไปแล้ว มันทรมานใจทั้งฝ่ายให้อภัย และฝ่ายที่กำลังจะกลับตัวใหม่ เพราะมันยากไปหมด
Club Friday เรื่องเสียใจที่บอกใครไม่ได้